สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ หลังจากที่สาวไปเก็บคะน้าฝรั่งนะคะ หรือกวางตุ้งฝรั่งเนาะ สาวก็ได้เอามาทำอาหารทานนะคะ ก็มีทั้งที่ลงคลิปแล้วก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ที่ลงคลิปไปก็จะมีเย็นตาโฟค่ะ สาวก็ใช้แทนผักอื่นๆนะคะ เพราะว่าก็มาประยุกต์ใช้ค่ะ ก็มีข้าวผัดค่ะ ใช้แทนคะน้าเนาะ แล้วก็มีอันนี้ก็เป็นราดหน้านะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ใช้คะน้าฝรั่ง อันนี้ก็เป็นเมนูล่าสุดนะคะ ในคลิปวันนี้สาวก็จะมาทำคะน้าผัดน้ำมันหอยใส่อกไก่ค่ะ มาลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ สาวก็ได้เก็บมาแล้วก็แช่น้ำนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เขาก็ยังอ่อนๆอยู่นะคะ ก็เอามาผัดนะคะ วันนี้สาวก็จะผัดแบบง่ายๆนะคะ ผัดน้ำมันหอยธรรมดา ก็เพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติด้วยแครอท พริกเปปเปอโรนี่แล้วก็กระเทียมค่ะ สาวก็หั่นทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นคะน้าฝรั่งหรือกวางตุ้งฝรั่งนะคะ ก็หั่นไว้แล้วเนาะ แครอทค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็รสชาติ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมค่ะ วันนี้สาวก็ใช้อกไก่นะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงที่ใช้นะคะ ก็มีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ มาลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ พอกระเทียมหอมแล้วก็สุกเหลืองแล้วก็ใส่ไก่ลงไปผัดเลยค่ะ พอไก่ใกล้สุกแล้วก็มาปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลอีกนิดค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอผัดเครื่องปรุงสุกแล้วก็เข้ากันดีแล้วก็มาใส่ผักค่ะ เราก็จะใส่แครอทลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาสุกช้าเนาะ แล้วก็พริกค่ะ เพิ่มรสชาติอีกนิดหน่อยนะคะ ให้มีเผ็ดนิดๆค่ะ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอแครอทเริ่มสุกแล้วสาวก็จะมาใส่คะน้าฝรั่งลงไปนะคะ หรือกวางตุ้งฝรั่งลงไปค่ะ ใครชอบผักกรอบก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ ใครชอบผักสุกๆก็ผัดให้สุกตามชอบเลยค่ะ สาวอยากได้น้ำซอสเยอะๆนะคะ สาวก็จะเติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เขาเดือดแล้วก็สุกค่ะ สาวก็จะมาชิมรสดูอีกรอบนะคะ ว่าได้ตามที่ต้องการแล้วหรือยังค่ะ
อร่อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ปิดไฟ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดคะน้าน้ำมันหอยในวันนี้ค่ะ ก็มาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คะน้าฝรั่งผัดน้ำมันหอยใส่ไก่นะคะ ออกมาหน้าตาน่าทานไหมคะ ก็รสชาติอร่อยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ก็เหมือนผัดผักผัดคะน้าบ้านเราเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ